การ์ตูนเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับคนได้ทุกเพศทุกวัย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นสื่อบันเทิงที่ผู้คนในวัยเด็กชอบดูมากที่สุด เด็กหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอะไรไม่ถูกไม่ควรอยู่ในการ์ตูนเหล่านั้น บางอย่างก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่มองว่าเด็กไม่ควรรับรู้ และไม่ควรเลียนแบบพฤติกรรม ทำให้การ์ตูนหลายๆเรื่องถูกปรับเปลี่ยน หรือถอดออกจากสื่อประเทศนั้นเลยก็มี ซึ่งการ์ตูนที่ถูกดราม่าก็มีเหตุผลที่หลากหลายแตกต่างออกจากกันไป บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่สำหรับบางคนพวกเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชม การ์ตูนที่ถูกดราม่าจนต้องนำกลับไปแก้ไข รวมถึงบางเรื่องก็โดนแบนด้วย ใช้เวลาว่างของคุณสร้างสุขภาพดีๆได้ที่บ้าน ใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัวของคุณในการออกกำลังกายไปด้วยกัน กับครูนุมวยไทย ที่บริการสอนมวยไทยอย่างถูกวิธีถึงบ้านคุณ แอดไลน์ไปได้ที่ครูนุห้าห้าห้า มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง โปเกมอน โปเกมอน หรือ Pocket Monster เป็นการ์ตูนจากญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของคนเกือบทั้งโลก การ์ตูนแนวผจญภัยที่มีมอนสเตอร์มากมายหลายชนิดในชีวิตประจำวัน เหตุการณ์ที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ถูกแบน เนื่องมาจากวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการฉายการ์ตูนโปเกมอนตอนที่ สามสิบแปด ซีซั่นแรก โดยมีฉากหนึ่งที่ปิกาจูโจมตีด้วยสายฟ้า ทำให้เกิดการระเบิดใหญ่ ที่มีแสงสีน้ำเงินกับสีแดงกระพริบสลับแบบถี่ๆ ซึ่งมีความถี่ประมาณ สิบสอง เฮิรตซ์ เด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านประมาณ หกร้อย กว่าคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีอาการปวดหัวคลื่นไส้ ชัก มึนหัว สูญเสียการมองเห็น หมดสติ ซึ่งฉากที่โดนแบนนั้นถูกเรียกว่าเหตุการณ์โปเกมอนช็อก แพทย์วินิจฉัยว่ามันเป็นโรคที่เรียกว่าลมชักแสง ซึ่งผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการกำเริบเมื่อพบเจอแสงวูบวาบเป็นจังหวะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นข่าวดังแพร่ออกไปในหลายประเทศ ทางทีวีโตเกียวออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสั่งระงับการฉายโปเกมอนตอนที่ สามสิบแปด นี้ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากฉากดังกล่าว โปเกมอนยังถูกแบนในประเทศซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากรัฐบาลมองว่าการต่อสู้ของโปเกมอนนั้น เข้าข่ายเหมือนการเล่นการพนัน ทำให้ซาอุดิอาระเบียไม่ได้แบนแค่ตอนใดตอนหนึ่ง แต่ห้ามฉายการ์ตูนเรื่องนี้ในประเทศเลยทีเดียว สอง เปปป้าพิก การ์ตูนที่เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กที่เหมือนไม่มีพิษมีภัยเรื่องนี้ แต่มันกลับถูกแบนในประเทศออสเตรเลีย เพราะตอนที่มีชื่อว่า Mister Skinny Legs ตัวละครหลักอย่างเปปป้าและเพื่อนอาศัยอยู่ร่วมกับแมงมุม รวมถึงภายในตอนนั้นยังมีคำพูดสอนให้อยู่ร่วมกับแมงมุมแบบเป็นมิตร และบอกว่าแมงมุมไม่สามารถทำร้ายคุณได้ ซึ่งในประเทศออสเตรเลียขึ้นชื่อว่ามีแมงมุมมีพิษนานาชนิด ซึ่งถ้าหากตอนนี้ฉายออกไป อาจทำให้เด็กที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์มีพิษ ไปเข้าใกล้แมงมุมและจะเกิดอันตรายตามมา ทำให้รัฐบาลออสเตรเลีย ตัดสินใจห้ามฉาย Peppa Pig ตอน Mister Skinny Legs เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้การ์ตูนเรื่อง Peppa Pig ยังมีการแสดงพฤติกรรมที่มีการแหกกฎระเบียบต่างๆในสังคมตามประสาเด็กวัยซนทั่วไป Peppa Pig จึงถูกแบนในประเทศจีนด้วย ไม่ว่าจะเป็นสื่ออย่างโตอินหรือ TikTok วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Peppa Pig ถูกลบไปมากกว่า สามหมื่น คลิป นอกจากนี้เหล่าคนในวงการบันเทิง มักจะใช้สินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับ Peppa Pig เช่นนาฬิกา กระเป๋า รองเท้า เครื่องประดับ ทำให้สินค้าเกี่ยวกับ Peppa Pig เป็นที่นิยมมากขึ้น ทำให้รัฐบาลจีนได้รับรู้ว่า Peppa Pig มีอิทธิพลต่อคนในประเทศมากแค่ไหน รัฐบาลกล่าวว่ามันเป็นไอคอนสำหรับกลุ่มวัยรุ่นจีนที่ต่อต้านสังคม เป็นคนที่เกียจคร้าน ไม่ดิ้นรนหางานทำ ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ระเบียบสังคม ซึ่งผิดกับสิ่งที่ประเทศพยายามปลูกฝังให้คนขยัน ไม่เกียจคร้าน มีวินัย อยู่ในระเบียบ ทำให้ Peppa Pig ค่อยๆเลือนหายไปจากสื่อต่างๆในประเทศจีนจนไม่หลงเหลือแม้แต่นิดเดียว สาม The Simpsons การ์ตูนแนวล้อเลียน เสียดสีการเมือง สังคม และบุคคลต่างๆจากประเทศอเมริกา เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ถูกแบนจากหลายๆประเทศ บางประเทศก็ตัดสินใจแบนแค่บางตอน แต่บางประเทศก็แบนแบบงดฉายเลยก็มี ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ถูกแบนในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีชื่อตอนว่า thirty Minutes Over Tokyo โดยตอนดังกล่าวมีฉากโฮเมอร์อยู่ในการแข่งขันซูโม่ หลังจากต่อสู้กันเสร็จ ก็มีตัวละครที่คล้ายคลึงกับสมเด็จพระจักรพรรดิหลวงอากิฮิโตะ ได้เดินออกมาและแนะนำตัวเอง แต่โฮเมอร์ซิมสันกลับโยนเขาลงกล่องเสื้อผ้า ทำให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเห็นว่า นี่เป็นการไม่ให้เกียรติต่อบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศ ทำให้ตอนดังกล่าวถูกงดฉายในประเทศญี่ปุ่นแบบไม่ต้องสงสัย และนอกจากนี้การ์ตูนซิมสันก็ทำเอาชาวบราซิลเดือดดาลไม่น้อย สำหรับตอนที่มีปัญหาตอนนั้น มันชื่อตอนว่า Blame It on Lisa เป็นตอนที่ครอบครัวซิมสันจะเดินทางไปที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล แต่ภาพที่นำเสนอออกมาของประเทศบราซิล เป็นการเสนอด้านลบๆของประเทศ โดยมีภาพความเสื่อมโทรมของบ้านเมือง มีหนูวิ่งผ่านไปมากมายราวกับว่าเมืองสกปรก รวมถึงยังมีโจรเรียกค่าไถ่ ซึ่งภาพที่ออกมาแบบนี้ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวของบราซิลไม่พอใจ และฟ้องร้องทีมงานซิมสันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆตอนที่ถูกดราม่าจากหลายๆบุคคลและหลายประเทศ เรียกว่ามันเป็นการ์ตูนเรียกตีนก็ไม่ผิดนัก สี่ Tom and Jerry หนึ่งในการ์ตูนที่โด่งดังมาตั้งแต่อดีตสำหรับแมวกับหนูคู่แค้นที่คอยแกล้งกันสารพัด แต่ด้วยวิธีการแก้เผ็ดกันไปกันมาแบบ hardcore ทั้งตบทั้งตีกันแบบไม่ยั้งนี้ทำให้หลายๆประเทศพิจารณาว่ามันไม่ใช่การ์ตูนที่เหมาะสำหรับเด็กเลย รวมถึงตัวละครในเรื่องยังมีพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ทั้งสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หลายๆฉากถูกตัดออกเพราะมีตัวละครที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม จนกระทั่งทีมงานมีการปรับเปลี่ยนบางฉากหรือตัดบางฉากออกไปตามที่รัฐบาลของประเทศนั้นต้องการ จึงจะสามารถฉายได้ นอกจากจะถูกวิจารณ์เรื่องบ่มเพาะความก้าวร้าวให้กับเด็กที่ดูแล้ว ทอม แอนด์ เจอรี่ยังถูกมองว่าเหยียดสีผิวด้วย ซึ่งในตอนที่ Amazon นำเอา Tom and Jerry ฉายทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของตัวเองนั้น มีการใส่คำเตือนว่า Tom and Jerry มีความอคติทางเชื้อชาติและสีผิว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติในสังคมอเมริกัน สำหรับต้นตอของปัญหานี้ มันมาจากตัวละครที่มีชื่อว่า แมมมี่ทูชูส หญิงคนใช้ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันที่เป็นเจ้าของแมวทอม ซึ่งมีพฤติกรรมที่ดูเกรี้ยวกราด นิสัยโมโหร้าย รวมถึงมีสำเนียงอังกฤษผิดแผกไปจากปกติ ทำให้สมัยแรกๆ ทอม แอนด์ เจอรี่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมาย ว่านี่เป็นการสร้างการ์ตูนที่เหมือนมีความอคติกับคนผิวสี รวมถึงมีการเหยียดเชื้อชาติ จนทางทีมงานต้องแก้ไข โดยมีการเซ็นเซอร์ภาพและเสียงก่อนจะออกฉาย และในภายหลังทีมงานก็พากย์เสียงใหม่ใส่ลงไปแทน แต่ก็ยังถูกโจมตีอีกอยู่ดี ทำให้ภาครีเมคนั้นได้นำตัวละครหญิงสาวใช้คนใหม่เข้ามาแทนเพื่อลดเสียงการต่อต้านลง ห้า Dragonball เป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่าใครๆก็รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหน ปฏิเสธไม่ได้ว่าการ์ตูน Dragonball ก็มีความทะลึ่งตึงตังอยู่พอสมควร มีฉากวับวับแวมแวมพาคนดูจินตนาการไปมากมาย รวมถึงยังมีฉากต่อสู้ที่มีการถึงเลือดถึงเนื้อกันบ้าง ทำให้มันถูกประเทศที่ค่อนข้างเคร่งศาสนา ไม่อนุญาตให้ฉายการ์ตูนเรื่องนี้ แม้การ์ตูนจะได้รับคำชื่นชมมากมาย แต่ก็มีเสียงด้านลบออกมาเช่นกัน ทั้งพฤติกรรมของตัวละคร ฉากรุนแรงในการต่อสู้ ที่อาจจะดูไม่เหมาะสำหรับเด็กๆเท่าไหร่ ทำให้ทีมงานรับคำติและนำมาปรับปรุงหลายๆฉาก ก่อนที่จะนำออกไปฉายยังนานาประเทศ เพื่อให้เข้าถึงเด็กๆได้มากกว่าเดิม หลายๆฉากถูกปรับเปลี่ยน ถูกตัดและแก้ไขไปจากเดิม ยกตัวอย่างเช่น ฉากผู้เฒ่าเต่าที่อ่านหนังสือมีรูปผู้หญิงอยู่หน้าปก กลับกลายเป็นหนังสือที่ไม่มีรูปปก มีการเอาบุหรี่ออกจากตัวละครบางตัว เปลี่ยนเบียร์ของผู้เฒ่าเต่าเป็นน้ำสีฟ้าแทน ฉากโชว์ช้างน้อยของโงกุนก็มีอะไรมาบดบังไม่โจ่งแจ้งจนเกินไป ฉากความรุนแรงต่างๆก็จะไม่มีเลือดให้เห็น รวมถึงอีกมากมายหลายฉากที่ถูกปรับเปลี่ยนไป ซึ่งผู้ใหญ่หลายๆคนที่เข้มงวดกับลูก ก็ให้ความเห็นว่ามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีและเป็นมิตรกับเด็กๆมากกว่าเดิม หก คินนิคุแมน การ์ตูนต่อสู้จากญี่ปุ่นที่เด็กรุ่นเก่าๆคุ้นเคยกันดี แม้การ์ตูนจะมีมุกตลกสอดแทรกข้อคิดดีๆหลายอย่างเอาไว้ แต่ประเทศเยอรมนีไม่อนุญาตให้การ์ตูนเรื่องนี้มาฉายในประเทศเป็นอันขาด เพราะดันมีตัวละครหนึ่งตัวที่มีชื่อว่าบล็อกเคนจูเนียร์ซึ่งในการ์ตูนนั้นเป็นตัวละครจากประเทศเยอรมนี แม้ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายธรรมะ แต่ดันแต่งตัวเหมือนทหารนาซี ซึ่งหลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าทหารนาซีได้ทำสิ่งเลวร้ายต่างๆนานาเอาไว้ จนเป็นบทเรียนแก่คนรุ่นหลังว่าไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ซึ่งทางรัฐบาลเยอรมันไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย เจ็ด อุลตร้าแมน การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่กู้โลกอย่างอุลตร้าแมนก็โดนแบนกับเขาด้วย หลังจากที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากที่มีหนังสือการ์ตูนอุลตร้าแมนที่ถูกนำเข้ามา มีตัวละครอย่างอุลตร้าแมนคิง ดันเอ่ยคำว่าอัลเลาะห์ออกมาในเรื่อง ทำให้ทางรัฐบาลมาเลเซียตัดสินใจห้ามจำหน่ายหนังสือการ์ตูนในซีรีส์นั้น ซึ่งมันเป็นหนังสือการ์ตูนที่มีชื่อว่า อุลตร้าแมน The Ultra Power รัฐบาลมาเลเซียให้เหตุผลในการแบนว่า เนื้อหามันอาจจะทำให้เด็กๆสับสน และเป็นบ่อนทำลายความเชื่อของพวกเด็กๆ แต่ทางรัฐบาลก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไปที่จะแบนอุลตร้าแมนทุกตัวหรือทุกซีรีส์ แต่แบนเฉพาะหนังสืออุลตร้าแมนเวอร์ชันนี้ และหากใครมีหนังสือเล่มนี้ในครอบครองก็จะมีความผิดทางกฎหมาย และจะได้รับโทษจำคุกถึง สาม ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้อุลตร้าแมนทีก้ายังถูกแบนในประเทศจีนด้วย อุลตร้าแมนทีก้านั้นเนื้อเรื่องจะมีการพูดถึงความเชื่อ พระเจ้า เรื่องราวของศาสนา ภูตผี และความรัก ทางรัฐบาลจีนไม่ได้ให้เหตุผลอย่างชัดเจน ว่าเอาอุลตร้าแมนทีก้าออกไปด้วยเหตุผลอะไร แต่จะให้เหตุผลรวมๆว่าสื่อต่างๆเหล่านี้สร้างค่านิยมผิดๆให้กับคนจีน ซึ่งใน Channel โฟร์ of Fun Studio ได้คาดเดาถึงเหตุผลที่มันถูกแบน ก็เพราะเนื้อหามีความเชื่อเรื่องภูตผี ฉากต่อสู้ที่อาจจะดูโหดร้ายเกินไป มีบทเลิฟซีนของพระนาง รวมถึงมีฉากวับวับแวมแวม รวมถึงมีบางตอนอาจจะมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้ชมวัยเด็ก ทำให้อุลตร้าแมนทีก้าถูกแบนไปจากโลกของประเทศจีน แปด หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ ฉากต่อสู้และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก มีอยู่ช่วงหนึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เคยออกอากาศในประเทศไทยที่ช่องเก้าในช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ แต่จู่ๆการ์ตูนหมัดเทพเจ้าดาวเหนือก็ต้องถูกนำออกไปจากผังแบบกระทันหัน ซึ่งสาเหตุก็คงเป็นเพราะฉากต่อสู้ที่ดูห้ำหั่นและรุนแรงเกินไปนั่นเอง แต่ในภายหลังช่องเก้าก็สามารถนำมาฉายต่อจนจบได้ จนเวลาผ่านไปมีหมัดเทพเจ้าดาวเหนือออกมาฉายอีกเป็นครั้งที่สอง เนื้อหาภายในการ์ตูนก็มีฉากวับวับแวมแวม ทางผู้เผยแพร่การ์ตูนเรื่องนี้ ก็โดนตักเตือนจากกสทช.ว่าการ์ตูนหมัดเทพเจ้าดาวเหนือภาคสองขัดต่อหลักกฎหมายและศีลธรรมอันดีงามของประเทศ ทำให้ เฟซบุ๊ก ของช่องแก๊งการ์ตูนออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว ชาวเน็ตและคอการ์ตูนต่างก็เดือดดาลกันมากมาย เพราะละครไทยหลายๆเรื่องก็มีฉากเนื้อหาที่ว่าวิว แต่กลับไม่โดนแบนหรือโดนตักเตือนซะอย่างนั้น เก้า วินนี่เดอะ pooh การ์ตูนที่ไร้พิษภัยอย่างวินนี่เดอะ pooh ก็ถูกแบนแบบไม่แถลงการถึงเหตุผลใดๆในประเทศจีน จู่ๆวินนี่เดอะ pooh ก็หายไปจากสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆของจีนอย่างรวดเร็ว ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม มีชาวเน็ตมือดีโพสต์ภาพประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาบารักโอบามา โดยที่ภาพของทั้งคู่นั้นดูเหมือนเป็นภาพหมีพูและทิกเกอร์ที่เดินคู่กัน การเปรียบเทียบเสมือนว่าหมีพูเป็นตัวแทนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนั้น กลายเป็นเรื่องโด่งดังมากบนอินเทอร์เน็ตของจีน เมื่อมีคนเปิดก็ย่อมมีคนตาม ชาวเน็ตหลายๆคนก็ไปค้นหารูปหมีพูในอิริยาบถต่างๆ เพื่อมาเปรียบเทียบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหลายต่อหลายภาพ จนทำให้ในภายหลังทางการจีน ตัดสินใจแบนวินนี่เดอะ pooh โดยการลบภาพ วิดีโอ รวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้อง จนไม่เหลือให้เห็นแม้แต่นิดเดียว นักวิเคราะห์ทางการเมืองให้ความเห็นว่า อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ของหมีพูที่ดูน่ารัก มันไม่เหมาะที่จะใช้เป็นตัวแทนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ทุกคนควรจะเคารพและเกรงขามนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือการ์ตูนที่มีประเด็นดราม่าจากทั่วโลก บางเรื่องก็ถูกตัดแค่บางฉาก บางเรื่องก็เป็นประเด็นถกเถียงทางสังคม บางเรื่องก็ถูกแบนหายไปเฉยๆเลยก็มี ซึ่งเหตุผลของแต่ละเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกัน บางทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่บางคนก็ไม่ได้คิดแบบเรา ทำให้เกิดดราม่าการ์ตูนเรื่องต่างๆขึ้น ซึ่งมันก็สามารถนำมาเป็นบทเรียนให้กับคนสร้างการ์ตูนรุ่นหลังๆได้ หากเพื่อนๆชอบและถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ